ของยากวิธีนี้มันไม่ได้ยากเลย ไอ้ที่มันยากแต่เพราะเราไม่อยากให้มันคิดเนี่ยที่มันยากนะ ไปบังคับ คอยบริกรรมข่มมันไว้ไม่อยากให้มันคิด จะให้มันนิ่งอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันไม่มีปัญญาหรอก ก็ได้แค่นั้นนะทำจนตายก็ได้แค่นั้น เพราะเรามันไม่ได้คิดปรุงคิดแต่งอะไรเนี่ยมันเป็นการฝึกสติเอาความคิดเนี่ยมาเป็นเครื่องฝึกสติ มันคิดไปเอามารู้ตัวนะ เนี่ยคนที่ยังไม่ทันความคิดนะคิดไปเอามารู้ตัว ไม่ต้องไปห้ามมันไม่ให้คิดไม่ใช่มันคิดมาก็หงุดหงิดเพราะเราไม่อยากให้มันคิดหงุดหงิดขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยทุกข์อีกแล้วเป็นทุกข์เพิ่มทุกข์โดย ไม่จำเป็น เลยเป็นทุกข์โดยไม่จำเป็นเห็นไหม ก็บอกแล้วมันปล่อยให้มันคิดไปแล้วเราอย่าไปกับมันเอามารู้ตัวเนี่ยคนรู้ตัวนะคนยังไม่ทันความคิด แต่ถ้าทันความคิดแล้วคิดมาก็รู้เฉยๆมันจะคิดอดีตก็รู้เฉยๆมันจะคิดอนาคตก็รู้เฉยๆมันจะเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาก็รู้เฉยๆเนี่ยไม่เข้าไปเป็นเขาเรียกทำจิตให้เป็นกลาง มันจะเป็นกลางได้เราก็ต้องรู้เฉยๆแล้วเขาไม่เข้าไปเป็นอะไรกับมัน สุขก็ไม่ไปสุขกับมันทุกข์ก็ไม่ไปทุกข์กับมันรู้เฉยๆเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนี่ตัวเราจะไม่มีในการอยู่ตรงกลางรู้เฉยๆจะไม่มีตัวเรา แต่ถ้าเราเข้าไปสุขมันก็มีตัวเราเราเข้าไปทุกข์มันก็มีตัวเรามันมีตัวเราทั้งสองฝั่ง ถ้าอยากไม่ให้มีตัวก็คือรู้เฉยๆอยู่ตรงกลางอย่างเดียว มันโกรธก็รู้เฉยๆมันชอบก็รู้เฉยๆ มันยินดีก็รู้เฉยๆมันยินร้ายก็รู้เฉยๆเนี่ยไม่ไปกับมันเนี่ยคืออยู่ตรงกลางเนี่ยมันไม่มีตัวตนต่อไปจะหมดตัวหมดตน หมดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นตัวตนจะหายหมดทีนี้ อันนี้มันไม่หายเพราะว่าเรา ชอบก็ไปกับมันไม่ชอบก็ไปกับมัน มันไม่เฉย มันเข้าไปชอบไปไม่ชอบเนี่ยมันไม่เฉยก็เรียกไม่อยู่ตรงกลางเอียง ลำเอียงเข้ามาเอียงทางนู้นเอียงทางนี้เนี่ย ไม่เป็นกลางจิตไม่เป็นกลางก็เลยเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ถ้าอยากให้เป็นกลางก็คือรู้เฉยๆรู้ซื่อๆเนี่ยที่ท่านว่านะรู้ซื่อๆเนี่ยคือรู้เฉยๆไม่เข้าไปเป็นสุขเป็นทุกข์กับมัน ไม่เข้าไปชอบไม่เข้าไปชังกับมัน ไม่ไปสุขไม่ไปทุกข์กับมันเนี่ยคือรู้เฉยๆมึงสุขมาก็รู้เฉยๆทุกข์มาก็รู้เฉยๆยินดียินร้ายมาก็รู้เฉยๆ นะนี่คนรู้เฉยๆได้แล้วต้องทำแบบนี้ แต่ถ้าคนยังไม่ทันความคิดยังรู้เฉยๆนี่ไม่ได้มัน ชอบมาก็รู้ เอามารู้ตัว มันไม่ชอบก็เอากลับมารู้ตัวอย่าไปปรุงไปแต่งต่อ เราไม่ไปปรุงแต่งต่อไม่ไปเติมเชื้อให้มัน แล้วมันก็เบาหมดเหมือนกันเนี่ยมันก็ค่อยสะสมไปเรื่อยนะสติมันสะสมไปเรื่อยมันก็เป็นสมาธิจิตตั้งมั่นมันก็ทันความคิดแล้วก็ถึงจะรู้เฉยๆอย่างนี้ได้ เนี่ยมันต้องตาม step แบบนี้นะมันจะมารู้เฉยๆเลยทีเดียวมันจะไปดูจิตยังไงเอา พอเห็นหน้ากันก็ดูจิตนะเนี่ยมันดูไม่ได้เพราะยังไม่ทันความคิดจะไปดูจิตได้ยังไง ถ้าเป็นบ้าเท่านั้นเราก็ตามมันออกไปมันคิดอะไรมาก็ตามไปเป็นเรื่องเป็นราวอยู่ไม่จบไม่สิ้นถ้าตาม ดูจิตอย่างนั้นนะมันสติมันยังไม่มี แต่ดูจิตได้ก็คือเห็นมันคิดเห็นมันคิดเห็นมันโกรธอย่างนี้แล้วนะเพิ่งจะเขาเรียกว่าทันความคิดทันความโกรธ ก็มันจะมารู้เฉยๆได้ มันต้องตาม step ไม่ใช่ คุณจะอยู่อนุบาลก็จะไป เหมือนมัธยม เข้ามหาวิทยาลัยเลยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องไล่ตาม step ขึ้นไปแบบนี้ มันก็เป็น step ของมันอย่างนี้ก็เหมือนเราเกิดมาออกจากท้องแม่มาก็จะวิ่งได้เลยเป็นผู้ใหญ่เลยก็เป็นไปไม่ค่อยๆเป็นไปตามธรรมชาติของมันอันนี้มันก็ต้องไปเป็นตามธรรมชาติของมันเหมือนกัน เรามันยังไม่มีสติเลยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาฝึกสติซะก่อน ทำความรู้สึกตัวอย่างนี้ไปซะก่อนยืนเดินนั่งนอนก็รู้สึกตัวไป มันเผลอก็เอามารู้มันเดิมอยู่ไง ยืนเดินนั่งนอนทำนู่นทำนี่มันก็ต้องมีสติรู้อยู่กับงานที่เราทำทั้งวันมันเผลอก็เอามารู้ตัว เนี่ยคนยังไม่มีสติยังไม่ทันความคิดยังไม่เห็นความคิด ถ้าจนเห็นมันคิดจนเห็นมันโกรธเห็นมันหงุดหงิดเห็นมันกายมันทำนู่นทำนี่อย่างนี้มันเขาเรียกว่าได้ต้นทางแล้วมันทันความคิดมัน แยกกายแยกจิตให้เห็นแล้วคนละอันละส่วนอย่างค่อยๆมารู้เฉยๆนะมันต้องตาม step อย่างนั้นแต่ใครมีความพื้นฐานของความสงบอยู่แล้วมันจะไวมันจะไปเห็นความคิดไว ถ้าไม่เคยพามาลามาเลยนะมันก็ช้าหน่อยเพราะว่าต้องมาฝึกสติรู้ตัวนี้ไปก่อน นั่นนะมันก็ต้องตามขั้นตอนนี้มันถึงจะไปได้จะไม่ใช่ว่า ไม่เคยมีสติไม่เคยภาวนาเลยก็ให้ดูจิตเลยมันเป็นไม่ได้ก็บ้าหมด เพราะมันจะไปกับความคิดทั้งวันเลยตามไม่ทันหรอก จิตมันไวมันคิดสารพัดเราก็ไม่ทันมีสติมันจะ ไปดูจิตไม่ได้หรอกมันต้องเห็นกายของหยาบนี้ไปก่อน เคลื่อนไหวไปมายืนเดินนั่งนอนแล้วก็ทำรู้ตัวไปไง ทำแบบนี้ไปมันไม่เหลือวิสัยหรอก มันทำได้ทุกคนนะอยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนั่น เรามีแต่เพลินไปกับความคิดเนี่ยคิดมาก็ไปกับความคิดเนี่ยที่มันไม่ได้ผลเขาเราไปกับมัน เราสติเราไม่ทันมันไปเอากลับมารู้ตัวอีก ใหม่ๆมันก็อาจจะทันช้าหน่อยมันจะไปไกลแล้วก็ค่อยรู้ทันก็ไม่เป็นไรก็กลับมารู้เหมือนเดิมทำอย่างนี้ต่อไปมันก็จะถี่เข้าเองคน มันจะทันไวขึ้นนะมันจะรู้ทันถี่เข้าถี่เข้าไปเรื่อย ก็ทำของเราอยู่เนี่ยตลอดเวลานั่นแหละ จนมันเห็นมันคิดเห็นมันโกรธเห็นมันหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ค่อยมารู้เฉยๆ มันใช้เวลานานไหมล่ะกว่าจะเห็นมันคิดเห็นมันหงุดหงิดใช้เวลานานไหม
2 เดือน
2 เดือน นั่นน่ะเนี่ยพอมันมีพื้นฐานของความสงบอยู่แล้ว เคยบริกรรมมานานแล้วนะ มันก็เห็นไว แต่ถ้าเอาแต่บริกรรมอยู่เนี่ยนะก็ยังว่านั่นแหละ จะเน้นจะให้ความสงบไม่ให้มันคิดนะ คิดมากูก็บริกรรมผมไว้คิดมาบริกรรมผมไม่โกรธกูก็บริกรรมผมไว้จนเครียด พอเครียดแล้วมันก็จะคลั่งทีนี้ มันจะคลุ้มคลั่งเพราะว่าอะไรมากระทบหน่อยก็ หงุดหงิดไวโกรธไวโกรธง่ายนะมันคลุ้มคลั่ง
ตอนที่เห็นมันคิดใหม่ๆอ่ะมันคิดแล้วไม่หยุดอาการที่ ไม่พอใจมันจะโผล่ขึ้นมานิดๆ
มานั่นแหละ โผล่มานิดๆก็รู้เฉยๆ อันนี้รู้เฉยๆอย่างเดียว เราไม่ไปหงุดหงิดกับมัน มันคิดก็ไม่ไปคิดกับมันก็รู้เฉยๆมันคิดมาทั้งวันกูก็รู้เฉยๆทั้งวันมึงหงุดหงิดทั้งวันกูก็รู้เฉยๆทั้งวันเนี่ย นั่นแหละเขาเรียก ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคามันก็หมดค่าหมดราคาหมดความหมายไปเองตัวตนก็น้อยเบาบางไปพร้อมกัน น่ะมันอยู่ตรงนี้นะมันไม่ใช่ไปต้องไปพิจารณากายอะไรเลยอันนี้นะ ไอ้เธอถ้าแบบนั้นมันพิจารณากายมันได้เหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ได้แต่มันนานใช้เวลานาน เพราะว่ากว่าจิตมันจะยอมรับว่ากายอันนี้มันไม่เที่ยงกายนี้ไม่ใช่เราเนี่ยมันไม่ยอมรับง่ายหรอกมันเป็นได้แต่ว่าอาจจะดีไม่ดีอาจจะตายก่อน แต่ถ้าทำอย่างนี้มันไม่มีปัญหา เพราะมันที่หลงกายก็เกิดจากความคิดเนี่ย ว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันเกิดจากความคิดอันเดียว พอเราฝึกสติไปนี่เรามันทันความคิดมันก็มาหลอกเราไม่ได้ว่ากายเป็นเราแล้วก็หลอกเราไม่ได้อีกเพราะเราทันมัน เนี่ยมันอยู่ที่ความคิดอันเดียวเนี่ย ไปหลงก็เพราะเราหลงไปกับความคิดนี่แหละไปโกรธก็เพราะเราหลงความคิด มันอยู่ที่ความคิดฝึกสติให้มันทันความคิดแล้วมันก็ทำงานไม่ได้แล้วการเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลง ทุกข์ก็เบาลงไปพร้อมกัน ไม่ได้ยากวิธีนี้ไม่งั้นใครจะไปรู้เห็นเป็นไปได้ไงถ้ามันยากนะ ถ้าเราทำอยู่มันก็ยากนะใช่ไหมบริกรรมมา30-40 ปีก็เห็นอยู่เท่าเดิม ทันอะไรที่ไหน มีแต่ความหงุดหงิดมีแต่ความไม่พอใจน้อยอกน้อยใจเสียใจอยู่นั่น อะไรมากระทบก็ไม่ได้ไม่อยากให้อะไรมากระทบเลยจะสบายอยู่นั่นมันสบายแต่เฉพาะเวลาหลับตาเนี่ยเลิกหลับตามาอะไรมากระทบก็ทุกข์ละ ทันอะไรที่ไหนไม่มีปัญญานะสติก็ไม่มีปัญญาก็ไม่เกิด อันนี้แต่ความสงบมันจะเอาสติมาจากไหน ไม่มีสติมันก็ไม่มีปัญญาเพราะมันจะเกิดปัญญาได้มันต้องมีสติ มันถึงจะเกิดปัญญาได้ อันนั้นมันสงบเฉยๆแต่มันไม่มีสติเอา30 ปีบริกรรมมา ได้แต่ความสงบสติไม่มีไม่ทันความคิดไม่ทันความโกรธ มันหงุดหงิดมาก็ไม่ทันเข้าไปเป็นความโกรธความหงุดหงิดกับมันหมด มันเขาเรียกได้แต่ความสงบแต่มันไม่มีสติมันไม่มีปัญญา แต่ถ้าทำอย่างนี้มันได้ทั้งสติทั้งสมาธิและปัญญาไปพร้อมกันรู้สึกตัวเนี่ย สติสมาธิปัญญาจะไปพร้อมกันสติต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วมันก็เปิดเป็นสมาธิ เป็นสมาธิจิตมันก็ตั้งมั่น อารมณ์อะไรมามันก็รู้ทันหมดนะมันเขาเรียกก็รู้ทันความคิดรู้ทันความโกรธ เห็นมันคิดเห็นมันโกรธเนี่ยมันก็ได้หลักแล้ว ได้ต้นทางแล้วเห็นมันคิดเห็นมันโกรธ นั่นแหละเห็นแยกรูปแยกนามให้เห็น คนละอย่างคนละอันละสัตว์ละส่วนทีนี้มันก็รู้เฉยๆไปอย่างเดียว มันเป็นอย่างนี้ต้องตามขั้นตอนตามสเต็ปไปแบบนี้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรถ้าจะทำจริงๆเนี่ยมีวิธีเนี่ยไม่ใช่จะต้องโอ้จะต้องสละเป็นสละตายเอาชีวิตเข้าแลก แล้วใครจะสู้หรือเปล่าแล้วถ้าเป็นงั้นก็ไม่สู้อยู่แล้ว มันอยู่ที่ความเพียรมันอยู่ที่สติเนี่ยทำยังไงให้มันต่อเนื่อง ก็อยากให้ต่อเนื่องมันเผลอก็เอามารู้ตัวเนี่ย ก็อยู่แค่นี้มันเผลอทั้งวันก็เอามารู้ตัวทั้งวัน โกรธทั้งวันก็รู้ทันมันทั้งวันไม่ไปกับมัน มันก็เบาหมดแล้วการเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงแล้วกิเลสใช้งานยากแล้ว เพราะสติเราทัน อันนี้สติเราไม่ทันมันก็จูงจมูกไปกับมันทั้งวันมันใช้ให้ไปโกรธก็ไป มันหงุดหงิดขึ้นมาก็ไปกับความหงุดหงิด มันสุขก็ไปกับความสุขก็ชอบนะมันทุกข์ขึ้นมาก็ไม่ชอบอีก นั่นเข้าไปเป็นเขาเรียกเข้าไปเป็นมันก็ทุกข์หมดนั่นแหละถ้าเราไม่เข้าไปเป็นเรารู้เฉยๆได้เราก็รู้เฉยๆมันสุขมาก็รู้เฉยๆมันทุกข์มาก็รู้เฉยๆมันจะหงุดหงิดมาก็เฉยๆนะมันโกรธมาก็รู้เฉยๆอีกเนี่ยไม่ไปกับมันเห็นไหม ก็เบาหมดแล้วจิตเป็นกลาง จิตเป็นกลางตลอดไม่เอียงซ้ายเอียงขวาตัวตนก็ค่อยหมดค่อยเบาค่อยบางไปเรื่อย อุปทานเคยยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นกูมานะทิฏฐิที่เคยแบก หนักๆจนหลังจะหักนั่นก็ค่อยเสียออกเอาออกไปเรื่อยก็เบาไปเรื่อยแล้วทีนี้ อันนี้แบกจนไม่รู้จะเอาออกไงจนหลังจะหัก ไปไหนก็แบกแต่มานะทิฏฐิแบกแต่ตัวแต่ตนไปจนหลังจะหักก็ยังพอใจแบกอยู่นะ มันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นสิ ก็สติไม่ทันมันน่ะมันถึงเป็นอย่างนั้นก็เอาแต่ความสงบน่ะมันจะไปเอาสติมาจากไหน30 10 40 ปีกับบริกรรมให้สงบอยู่นะ แต่เขาพูดไม่เข้าหูคอยแต่จะโกรธนะ คอยแต่น้อยใจอยู่นั่นน่ะมันได้อะไรทำมา30 40 10 ปีมันได้ประโยชน์อะไรบ้าง มันทำไมแค่ความคิดก็ไม่ทัน แค่ความโกรธก็ไม่ทันมัน เนี่ยถ้าฝึกสติไปอย่างนี้มันทันทันทีละความโกรธมาสติดีเท่าไหร่ก็ทันความโกรธไว้เท่านั้น ทันความหงุดหงิดทันความน้อยใจไว้เท่านั้นสติทัน ทุกข์ก็เบาลงแล้วทีนี้พอทันก็ทุกข์เบาเพราะอะไร ทำไมมันถึงเบาเพราะเรารู้ทันแล้วไม่ได้ออกไปเป็นขี้ข้ารับใช้กิเลส แต่ก่อนไปเต็มร้อยมันกิเลสใช่ไปไหนก็ไปเป็นขี้ข้าเขาทั้งวัน อันนี้มันไม่ไปรู้ทันไม่ไปมันโกรธมาก็ไม่ไปกับความโกรธเอามารู้ตัว รู้เฉยๆได้ก็รู้เฉยๆโกรธมาก็รู้เฉยๆการเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงนะ มันก็ทุกข์ก็เบาแล้วไม่ได้เป็นขี้ข้ากิเลสก็ทุกข์ก็เบาไปเรื่อยเบาไปเรื่อยนะเป็นอิสระจากกิเลสไปเรื่อยทีนี้นะจะเป็นอิสระไปเรื่อย เนี่ยก็เรียกเหนือกิเลสไปเรื่อย นะ ก็ทำไปเรื่อยๆจนเหนือกิเลสโดยสิ้นเชิง เหนือกิเลสโดยสิ้นเชิงแล้วกิเลสมาใช้อะไรก็ไม่ได้แล้ว อันนี้มันกิเลสยังไม่ได้ใช้เราก็อยากจะเป็นรับใช้มันแล้ว เพราะมันเป็นขี้ข้าเขาจนเคยชินมันก็เลย กิเลสแค่มองอย่างนี้เราก็แทบจะวิ่งไปทำอะไรให้มันยังไม่ทันสั่งเลย เป็นขี้ข้าเข้ามาจนเคยชินมันเป็นงั้น แต่ที่นี่พอมีสติขึ้นมาแล้วกิเลสใช้ไม่ไปซะแล้วเนี่ยนะหัวแข็งแล้วลูกน้องเริ่มจะหัวแข็งขึ้นมาหัวดื้อขึ้นมาแล้ว ใช้งานยากแล้วลูกน้อง ขัดขืนแล้วต่อสู้แล้วแต่ก่อนไม่เคยต่อสู้ไม่เคยขัดขืนเลย มันสั่งยังไงก็ต้องวิ่งไปทำให้มัน อันนี้เริ่มแข็งข้อนะมึงใช้มากูไม่ไปใช้ให้โกรธกูก็ไม่โกรธแล้ว มันจะทันอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมีสติมันจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราแต่นั่งหลับตาบริกรรมให้สงบมันไม่เป็นอย่างนี้ให้นะ30-40 ปีก็เหมือนเดิมมาแหละ ไม่ทันอะไรทั้งนั้น กิเลสสั่งยังไงก็ต้องทำตามมันเหมือนเดิม มันไม่มีสติปัญญาเลยจะไปยับไปยั้งมันได้ สติอันเดียวของคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ที่สติอันเดียวทำได้ทั้งวัน ไม่เลือกการสถานที่เวลาเท่านั้นนะเพราะกิเลสมันก็ไม่เลือกการสถานที่เวลาเหมือนกันมันจะทำให้เราทุกข์มันทำให้ทุกข์ได้ตลอดเวลานะ มันไม่ได้เลือกการนั้นการนี้หรอก กิเลสนะมันทำงานอยู่ตลอดเผลอเมื่อไรมันก็ สับเขกเอาเมื่อนั้นแหละเป็นขี้ข้ามันนั่นเผลอสติเมื่อไรไปเป็นขี้ข้ากิเลสเมื่อนั้น อยากเป็นขี้ข้าเขาไหมล่ะ นะถ้าไม่อยากเป็นขี้ข้าก็อย่าเผลอเนี่ย ก็กิเลสก็ใช้งานไม่ได้แล้วถ้าเราไม่เผลอ เนี่ยเราชอบแต่จะเผลอเพราะสติมันไม่อยู่กับตัว มันล่องลอยไปกับความคิดมันไหลไปกับความคิดทั้งวัน มันไม่เอากลับมารู้ตัวเนี่ยเพลินไปกับเป็นการเป็นขี้ข้าเขาเนี่ยกลับมาก็ทุกข์ มาบ่นว่าทุกข์อย่างนั้นทุกข์อย่างนี้ไปโทษคนภายนอกนั่นเพราะคนนั้นมันทำให้กูทุกข์ ถ้ามันไม่ทำนี่กูก็ไม่ทุกข์นะ แทนที่มันจะโทษตัวมันเองว่ากูโง่เองกูเสือกไปเป็นขี้ข้าเขาเองมันไม่โทษนะ ยังไปโทษของภายนอกนู่นที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรนู่น แต่ก็ออกไปจากเราเนี่ยออกไปจากใจแท้ๆเลยเป็นขี้ข้ากิเลสออกไปจากใจเราเนี่ยแต่เราไม่โทษตัวเอง เพราะมันเข้าข้างตัวเอง มันมีตัวมีตนมันจะคอยเข้าข้างตัวเองเนี่ยคอยปกคอยป้อง ถูกตลอดเราเนี่ยดีตลอดถูกตลอด คนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีทั้งนั้นล่ะนะมันเป็นอย่างนั้น แล้วมันเข้าข้างคอยปกคอยป้องกิเลสไม่อยากให้กิเลสลงจากคอ มันจะให้ขี่คอแล้วก็ตะขอสับเขกหัวเราอยู่นั่น คอยเป็นขี้ข้ามันสั่งให้โกรธก็ต้องรีบโกรธให้มันเห็นมันสับเขก นั่นแหละเราไม่คิดจะหาทาง ต่อสู้เอาชนะมันด้วย ปล่อยให้เป็นขี้ข้าให้เขาสับเขาเขกแล้วก็ทุกข์อยู่นั่น คอยปกคอยป้องมันอีกต่างหากนะใครแตะก็ไม่ได้คอยแต่จะโกรธอีก คอยแต่จะหงุดหงิดอีกเข้ามาแตะไม่ได้นั่นแหละมันคอยปกป้องกิเลสทั้งนั้นตัวตนทั้งนั้นเลยนะ ตัวมานะทิฏฐินะเห็นไหม แล้วก็คอยแต่ปกป้องรักษามันไว้แล้วก็เป็นขี้ข้ามันไม่จบไม่สิ้นก็นำทุกข์มาให้เนี่ย ก็มาบ่นทุกข์อยู่เห็นเจอหน้ากันก็ระบายแต่ทุกข์ให้กันฟัง แล้วก็ไม่ว่าตัวเองไม่ดีนะ ก็เพราะคนนั้นมันทำนั่นเห็นไหมคนนั้นคนนี้เนี่ยฉันทุกข์คนนั้นเพราะคนนั้นนะ มันเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นล่ะ มันไม่ได้โทษตัวเองสักที ก็ตัวเองโง่เอง แล้วไม่ยอมรับว่าตัวเองโง่ แต่ถ้าสติปัญญาดีไปเท่าไหร่จะเห็นความโง่ของตัวเองไปเรื่อยโอ้โหกูเป็นขี้ข้ากิเลสขนาดนี้เลย ทำไมกูโง่ไปเป็นขี้ข้ารับใช้มันขนาดนี้ แต่นี่มันไม่ได้ว่าตัวโง่ว่าตัวเองฉลาด ไปเห็นความไม่ดีของคนอื่นนู่น แต่ไม่เห็นความไม่ดีของตัวเอง นะมันคอยปกป้อง ตัวตนตราบใดที่มีตัวมีตนอยู่มันจะคอยปกคอยป้องอยู่ตลอดเวลา นะ ไม่อยากให้ใครมาแตะอย่างนั้นนะ แต่เมื่อไรกูก็ ฉุนเฉียวขึ้นมาทันที นั่นแหละเขาเรียกรักษากิเลสไว้ให้ขี่คอนานๆให้มันสับมันเขก จะได้เป็นขี้ข้ามันนานๆแล้วก็มาบ่นทุกข์ให้เห็นหน้ากันก็มาบ่นแต่ทุกข์อย่างนี้ ก็ไม่ทุกข์อย่างนี้เป็นขี้ข้าให้เขาสับเขาเขกอยู่นั่น ยังอยากเป็นขี้ข้าเขาอยู่ไหมล่ะ แล้วก็มาบ่นทุกข์ทำไมกูไอ้คนนั้นมันทำให้กูทุกข์อย่างนี้เห็นหน้ามันเมื่อไหร่กูก็ทุกข์เมื่อนั้นแหละมันเนี่ยแหละนะ
มันจะเอาแต่คำสรรเสริญเยินยอนี่ครับ
ก็นั่นแหละ มันไม่
มันจะเอาแต่คำอย่างนั้นเลยครับ
มันสรรเสริญเยินยอพอวันไหนเขานินทา
นั่นแหละ
ก็แฟบลงอีกแล้ว
มันแวบเลยพอเจอคำอย่างนั้นมันจะแวบเลย
นั่นแหละมันไม่เที่ยงก็เห็นไหมสรรเสริญมันก็ไม่เที่ยงนินทามันก็ไม่เที่ยงมันเป็นธรรมประจำโลก
เพราะมันไม่ได้เข้ามาดูตัวเนี่ย
นั่นแหละมันออกนอกอย่างเดียว
ลองอย่างนี้
มันไม่อยู่ข้างในอ่ะ เลยก็เห็นแต่ความไม่ดีของคนอื่นล่ะ
มันไม่นั่นมัน ชอบอย่างนั้น
มันชอบอย่างนั้นมันก็เลยทุกข์
ครับ
นั่นแหละชอบอย่างนั้นก็เลยชอบการเป็นขี้ข้ากิเลสนั่นแหละ
ใช่ที่ฆ่ากิเลสมาตลอด
นั่นแหละมันเป็นความเคยชินที่เป็นขี้ข้ามานานคอยปกป้องมันอยู่
ขี่คอมาตลอด
นั่นแหละมันไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของการเป็นขี้ข้ากิเลสว่ามันทำให้เราทุกข์ขนาดไหน
ไม่รู้ว่ามันขี่คออยู่เลย
นั่นแหละมันก็ทำให้เราทุกข์อยู่เนี่ยแล้วจะไปรักษาอะไรมันไว้นักหนาล่ะ ก็รีบยังไงเอาลงจากคอให้ไวเนี่ย ทั้งมันไม่ขี่คออย่างเดียวทั้งสับทั้งเขก
อันนี้ต้องหัดมันขี่คอแล้ว
ถ้าไม่อยากให้มันขี่คอก็มีสติเนี่ย มีสติมากๆไปสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันการ เป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงเอง เพราะทันรู้ทันมันจะมันใช้ให้ไม่โกรธพอโกรธขึ้นมาก็รู้ทันก็ไม่ไป เนี่ยมีการต่อสู้มีการขัดขืน แล้วต่อไปก็จะมีการชนะขึ้นมาจะเหนือกิเลสไปเรื่อย สติปัญญาดีเท่าไหร่มันก็เหนือกิเลสไปเรื่อยเหนือกิเลสไปเรื่อยนะการเป็นขี้ข้ากิเลสน้อยลงทุกข์ก็เบาลง การเกิดตายก็สั้นลงเนี่ยมันไปพร้อมกันนะ มันไม่ต้องไปใช้การพิจารณาเนี่ยเห็นไหมไม่ต้องพิจารณาอะไรเลย ฝึกสติให้มันทันความคิดเท่านั้นแหละ มันเกิดจากความคิดเท่านั้นแหละทุกข์ทั้งหลายเกิดจากความคิด คิดมาก็ทุกข์นะคิดไป ไม่ชอบขี้หน้าคนนั้นก็ทุกข์ขึ้นมาทันทีเราคิดไปนะ แต่ถ้าเราคิดแล้วมันไม่ปรุงแต่งต่อมันก็จบ ในนี้มันไม่สติไม่ทันมันก็ปรุงแต่งเป็นเรื่องเป็นราวยืดยาวไปก็ทำให้เราทุกข์ไปทำอะไรอยู่ก็ทุกข์อยู่ทั้งวันทีนี้ ถ้าเสียใจก็เสียใจอยู่ทั้งวันน้อยใจก็น้อยใจอยู่ทั้งวันคิดแต่เรื่องเดียวอย่างนั้น จนเป็นโรคประสาทโรคซึมเศร้าขึ้นมานั่นแหละนะมันเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่ทันความคิด มีสติแล้วมันทันทุกสถานการณ์เลยนะ ถ้าเป็นนักมวยก็คือตั้งการ์ดอยู่ไม่การ์ดไม่ตก มีสตินี่คือการ์ดไม่ตกนะเขาต่อยมาไงก็ปิดป้องได้หมดเลยรู้ทัน เนี่ยสติก็เหมือนการ์ดเนี่ยตั้งการ์ดตลอดคนมีสตินะ มันจะต่อยมาหมัดไหน พอไม่พอใจมาก็รู้ทันไม่ไปรู้ทันนะ อันนี้เราไม่ตั้งการ์ดนะเขามาที่ไรก็สอยปลายคางก็หงายท้องตึงหงายท้องตึง การ์ดตกนะการ์ดตก
ขึ้นเวทีไม่ได้
ไม่ได้
หล่นก็ไหวหล่น
การ์ดตก
ขึ้นเวทีไม่ได้
การ์ดตกก็คือสติไม่มีนั่นแหละเผลอสตินั่นแหละการ์ดตก ถ้าไม่อยากการ์ดตกก็อย่าเผลอสติเอามารู้ตัวอีกเนี่ยไปเผลอไปแล้วมารู้ตัวทันทีนะการ์ดไม่ตกก็ตั้งการ์ดตลอดเลยนะกิเลสสอยปลายคางไม่ได้ละ มาสวนทันทีกิเลสสวนมาเราสวนทันทีอันนี้แต่ก่อนมันไม่ได้สวนทันที เพราะสติเราไม่มีก็ปล่อยให้เขาต่อยอยู่งั้นข้างเดียว อันนี้ตั้งการ์ดรอสวนทันทีเลยสติตั้งอยู่ตลอดนะ มันเป็นอย่างนี้มันต่างกันเลยถ้าเรามีสติมันจะเป็นแบบนั้น อันนี้สติเราไม่มีมันก็ต่อยเราตลอดต่อยอยู่ข้างเดียวนั่นแหละเราไม่ต่อสู้ไม่ขัดขืน เราก็มีแต่ไปน้อยใจเสียใจมัวแต่ไปโกรธอยู่งั้นนะสติเราไม่ทันมันก็เป็น <coughs> พอสติมันทันก็อย่างเงี้ย มันก็เป็นขี้ข้ากิเลสน้อยลง นะการเป็นขี้ข้าของกิเลสน้อยลง ทุกข์เราก็น้อยลง ความทุกข์เราเบาลงนะ การเกิดตายก็จะสั้นลงเนี่ยมันเป็นแบบมันไปพร้อมกันหมดมันไปพร้อมกันทั้งยวงถ้าทำนี่ อยู่ที่สติอันเดียวฝึกเข้าไปสติความระลึกได้ท่านบอกนะ ทำมีอุปการะมากสองอย่างสติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยมันก็มีสองอย่างเท่านั้นแหละทำมีอุปการะมากแต่เรามันไม่มีสติเรามันไม่มีความรู้ตัว มันมีแต่ออกไปกับ ความคิดปรุงแต่งทั้งวัน คิดอะไรมาก็เชื่อมันหมด คิดว่าคนนั้นมันว่าให้อย่างนั้นอย่างนี้ก็เป็นทุกข์ไปแล้ว แค่ความคิดนะเป็นแค่ความคิดบางทีเขาไม่ได้ว่าหรอก เราคิดเองแล้วก็ทุกข์เอง เชื่อเอง นั่นแหละเป็นธาตุความคิดมันเป็นแบบนั้นคิดมายังไงก็เชื่ออย่างนั้น เพราะสติเราไม่ทันมันก็โดนมันหลอกทั้งวันโดนความคิดหลอกอยู่ทั้งวันเป็นขี้ข้ารับใช้ความคิดเป็นทาสความคิด ทุกข์เพราะความคิดเนี่ยเห็นไหมเพราะสติเราไม่ทันความคิด พอสติฝึกไปทันความคิดแล้วความคิดมาใช้อะไรไม่ได้ หน้าไหนมาก็โผล่มาก็ กูไม่เชื่อมึงแล้ว มาทีไรก็หลอกกูทุกทีกู ทุกเพราะมึงนี่แหละเนี่ยโผล่หน้ามาเมื่อไหร่ก็เนี่ยรู้ทันมันใช้งานเราไม่ได้แล้วการเป็นขี้ข้ากิเลสก็น้อยลงนั่น แต่นี่โผล่มาเมื่อไหร่เราเชื่อมันเมื่อนั้นเพราะสติเราไม่มี ใช่ไหมล่ะนะอยู่ที่สติอันเดียวคำสอนพุทธเจ้า สุดท้ายแล้ว
คือของหลวงพ่อหลวงพ่อปากครับ หลวงพ่อผมเคยได้ยินมาจากครูบาอาจารย์ เราเนี่ย เปรียบเสมือนนักมวยเหมือนนักมวยหัดฝึกใหม่ที่ไปท้าแชมป์ชกแต่คำของหลวงพ่อเนี่ยให้ไปเป็นแชมป์เองแล้วก็ชก เนี่ยผมคิดออกเลยใช่ไหม ที่ผมมา เราเนี่ย ต้องขยันขึ้นชกทั้งวันแล้วต้องชนะให้ได้นานๆก็ได้แต่ของหลวงพ่อให้เราไปเป็นแชมป์เอง
แต่ก่อนนี่เราไม่เคยชกเรามีแต่ให้มันชกอย่างเดียวเพราะเราไม่มีสติ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเราไปท้าแชมป์แต่ของหลวงพ่อเนี่ยให้เราไปเป็นตัวแชมป์ออกมา
นั่นแหละนั่นแหละ อันนี้ขึ้นเวทีเราไม่ไหว้ครูแล้วต่อยก่อนเลย
ครับ
ทันทีเลยสวนทันที
ผมพิจารณาหลวงพ่อผมนึกออก นึกถึงข้อธรรมของที่ครูบาอาจารย์เคยบอกมาว่าเราอะ ไปท้าแชมป์ชกเนี่ยมันจะขึ้นกี่ครั้งจะแพ้กี่ครั้งแต่ชนะสักครั้งเดียวก็ภูมิใจแล้ว
นั่นแหละ มันก็ต้องแพ้ก่อนอันดับแรก
ครับ
เพราะเราให้แต่มันต่อยอย่างเดียว
ครับ
แต่ก่อนนะ
ถ้าเราเป็นมวยหัดใหม่
ทีนี้เนี่ย ทีนี้เราขึ้นเวทีเราไม่ไหว้ครูแล้วต่อยกิเลสก่อนทันที
อันนี้ของหลวงพ่อไม่อย่างนั้นให้หัดไปเป็นแชมป์หัดเลยไม่ต้องลุยไม่ต้องไหวครู
นั่นแหละนั่นแหละ ใคร
ผมฟังออกไปอย่างนี้ผมแยกออกเป็นอย่างนี้
แลกกันเลย แลกกันเลย
ครับ
ขึ้นเวทีไม่ไหว้ครูแล้วเอาก่อน
ตัดก่อนเลย
นั่นแหละทันทีนี่
นี่คือความคิดผมแปลกออกมามันกลับมันพลิกกลับมันใหม่มันพลิกกลับจากขวามือเป็นหลังมืออะไรเงี้ยครับพลิกเลยผมว่าก่อนเราเคยได้ยินตรงนั้นมาเราไปท้าแชมป์แต่คราวนี้ไม่เราหัดตัวเป็นแชมป์เลยอัดเลย
เพราะแต่ก่อนเราไม่มีสติโดนมันต่อยข้างเดียวตลอด
ครับ
มันบอกยังไงเราก็เชื่อมันหมดเพราะสติเราไม่มี ทีนี้พอสติเรามีเนี่ยมันใช้งานยากอย่างที่บอกนะทุกเราก็เบาลงเพราะเราไม่เชื่อมัน มันโผล่หน้ามาแล้วก็รู้ทันมันจะมาหลอกกูอีกแล้วกูไม่ไปแล้ว โดนความคิดหลอกเนี่ยเห็นไหมพอมีสติแล้วเรามันหลอกเราไม่ได้นะ เราจะรู้ทันมันทันไวไปเรื่อยนั่นแหละจนผลสุดท้ายมันหลอกเราไม่ได้อีกเลย นะ
หนูจะไปขึ้นชกก่อนนะคะ
เอาไป ทันละ
ก็จะชกอยู่
ไม่ต้องไหว้ครูนะขึ้นเวทีแล้วต่อยก่อนนะ
ต่อยเลยนะ
ไม่ต้องมีกรรมการนะ ไม่ต้องมีกรรมการ
ถ้านานกว่านี้จะได้หน้าหงาย
ไป นั่นละ นั่นละมีสติตั้งแต่เดินจากนี่ไปขับเปิดประตูรถก็มีสติ ขึ้นไปนั่งก็มีสติสตาร์ทรถก็มีสติ จะออกจากถนนไปมองซ้ายมองขวาก็มีสติไปนั่นน่ะให้มีสติอย่างนี้ต่อเนื่อง นั่นแหละมันไม่ได้ยากอะไรหรอก
ไม่เป็นไร
มันอยู่ที่เราหมดนั่นแหละ มันไม่ได้ยากอะไร อยู่ที่เราจะทำหรือไม่ทำนั่นเอง